ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดวินาทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าฉากกับพี่ก้อยชรินี ในสาวน้อยเดอะซีรีส์ครับ
ไสเอื้อย
อุ๊ยบ่ได้ไปไสดอก
อืมลาฮู้เด้ว่าเอื้อยสิไปหาไอ้ตัวนั่นบ่
อืมไปหาไอ้ตัวนั่นล่ะ
อืม
อย่าฟ้องพ่อเด้อ
อย่าบอกพ่อเด้อ
ถ้าใส่ก็ต้องมีค่าผ่านทางแหละเนาะ จ่ายมาเลย2,000
โอเคเดี๋ยวเอจัดการให้
เอามือลง จะเป็นหากินง่ายเนาะ
โอเคเดี๋ยวเอจัดการให้ จะเป็นหากินง่ายเนาะเดี๋ยวจัดการให้ดอก
จ้าเอื้อย
ไป
ไปไป เอฝ้าวไปก่อนเด้อ
กล้องอยู่พี่
เออยังเอายัง
กล้องอยู่พี่
ไอ้เท่งว่ะ
ได้ดูไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสอึ้งและก็ทึ่งกับความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยครับทุกคนอันนี้เราดูสดๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าฉากกับก้อยชลินีครับสังเกตอะไรไหมครับสีหน้าแววตาท่าทางของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือมันไปได้หมดครับทุกคนนี่คือพรสวรรค์ของจริงครับถือว่าทุกคนควรภูมิใจมากๆเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำได้หลายอย่างมากๆครับทุกคนเป็นนักแสดงก็ได้เป็นนักร้องก็ได้ครับทุกคนโอ้โหการใช้อารมณ์ของน้องคือมันมีหลายเลเวลมากๆทุกคนลองเข้าไปดูสิครับจนทำให้พี่ก้อยศิรินีเนี่ยเหมือนเป็นแบบเขินอายด้วยซ้ำนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆครับนี่คือความมืออาชีพและพรสวรรค์สุดๆนะครับอย่างที่บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลักๆแล้วนะครับน้องร้องเพลงบนเวทีครับและมีการแสดง MV เนี่ยเล็กๆน้อยๆครับทุกคนคือไม่ได้แบบมาเต็มที่ขนาดนี้ครับทุกคนแปลว่าสบายแล้วครับกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อปรบมือให้กับลูกสาวครับทุกคน นะครับโอ้โหอุ้มอิ้มได้ดูฉากนี้ครับทุกคนเป็นฉากที่น้องเข้ากับพี่ก้อยชลินีครับ คือบทเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอุ๋งอิ๋งจำได้แล้วก็ไม่ต้องมาบอกคือทุกคนดูจังหวะนะครับที่คนที่คอยบอกน้องเนี่ยเหมือนกับเป็นการเวิร์กช็อปเนาะแล้วเขาให้น้องเอามือลงอุ๋งอิ๋งคือหัวไวมาก คือแสดงต่อยังไงให้แบบว่าเนียนที่สุดครับ พอพี่เขาบอกเอามือลงคือน้องเอามือลงเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันเนี้ยเป็น take เดียวจบนะครับไม่ได้มีแบบว่า cut หลายๆรอบโอ้โหทึ่งในความสามารถครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนี่คือพรสวรรค์ของอุ๋งอิ๋งของจริงนะครับ เป็นนักแสดงได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนครับทุกคนและทีนี้เลยครับทุกคนการนำไปสู่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออุ๋งอิ๋งจะเป็นตัวหลักในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งหนึ่งเลยผู้กำกับคนใหม่ที่เข้ามาสวมรอยแทนเนี่ยเข้ามารับบทบาทหน้าที่แทนผู้กำกับคนเดิมเนี่ยก็คือมืออาชีพทั้งนั้นเลยแล้วก็ปังทั้งนั้นเลยเป็นผู้กำกับอย่างพี่ใหม่บุพเพสันนิวาส ป้าเอี้ยงหรือว่าพี่เอี้ยงครูเอี้ยงนะครับในภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับที่จะมา cast บทนักแสดงอุ๋งอิ๋งคือผ่าน1,000,000%อยู่แล้วครับทุกคนสำหรับการ cast บทต่างๆและไม่ใช่แค่ เราเนี่ยดันน้องแค่เฉพาะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในอนาคตนะครับอุ๋งอิ๋งอาจจะได้เป็นนางเอกภาพยนตร์อาจจะได้เป็นนางเอกละครครับอยากให้ผู้กำกับมาดูนะครับทุกคนมาดูคลิปนี้แล้วก็มาดูอีกหลายๆตอนที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเข้าฉากนะครับอย่างตอนนั้นเนาะที่มีทางด้านผู้กำกับ ละครช่องวันเนี่ยมาขอเจออุ๋งอิ๋งมาขอดูตัวอุ๋งอิ๋งนะทุกคนตอนที่มากรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหทุกคนตอนนั้นคือ มาแบบว่าตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ยังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่เพราะว่ามีงานทุกวันและตอนนี้ทุกคนมาดูความสามารถน้องนะครับนี่แหละครับทุกคนทำไมรายการทีวีรายการต่างๆอยากจะดึงตัวน้องไปออกรายการนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งคือผ่านฉลุยแล้วก็ คือเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณในการแบบว่า แสดงออกในการสีหน้าท่าทางต่างๆครับทุกคนคือเก่งมากๆอันนี้ต้องยอมรับจริงๆในความสามารถของน้องนะครับนี่คืออิมมองว่าไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนอันนี้คือเป็นพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะครับอย่างที่บอกก่อนที่น้องจะมาสมัครกับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนอุ๋งอิงผ่านหลากหลายเวทีมากๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการเป็นหมอลำซิ่ง การอยู่บนรถแห่ครับทุกคนหรือแม้กระทั่งการประกวดในวัยเด็กนะครับซึ่งน้องเนี่ยคว้ารางวัลระดับจังหวัดมาแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือสิ่งที่น้องสะสมมาแล้วก็ได้เปรียบใครหลายๆคนคือเป็นการที่แบบว่าสะสมมาตั้งแต่เด็ก คือเอาง่ายๆเลยคือหาเลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนและน้องก็ผ่านเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับการต้องแสดงสีหน้าการอยู่บนเวทีนะครับทุกคนอย่างไปประกวดระดับจังหวัดอย่างครูนภาพรพาไปเนี่ยน้องก็ต้องแสดงสีหน้าท่าทางเนี่ยออกมาให้ได้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อินไปกับอารมณ์เพลงนั้นได้จนถึง ได้ระดับหนึ่งของจังหวัดนะครับทุกคนตอนนั้นน่ะคือเก่งมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยทุกคนดูตอนที่น้องเข้าฉากกับพี่ก้อยชลินีพี่ก้อยยังมีท่าทีที่แบบว่าเขินอายอุ๋งอิงด้วยนะแต่อุ๋งอิงคือไม่เขินอายคือน้องแบบเหมือนอยู่ในบทนั้นๆน่ะคือน้องอินสุดๆนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ คนจะเป็นดาวเนาะคนจะดังเนี่ยต้องมีแบบนี้ครับทุกคนต้องมีพรสวรรค์แบบนี้แหละอย่างที่พี่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอว่าตั้งแต่วันที่เจอน้องวันแรกเนี่ยเราเห็นสายตาน้องแววตาน้องเนี่ยเรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีของและก็มีเยอะมากๆด้วยในสายตามีแต่ความมุ่งมั่นที่อยากจะเด่นจะดังนะครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่อิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนเอามาฝากทุกคนเลยวันนี้นะครับนั่นก็คือการเข้าฉากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ครับทุกคนเก่งมากๆนะครับแล้วก็แต่งตัวธรรมดาธรรมชาตินี่แหละแฟนๆถึงอยากดูนะทุกคนสำหรับสาวน้อยเดอะซีรีส์เชื่อว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกเนี่ยแฟนๆอยากดูแน่นอนนะครับแล้วก็มารอติดตามกันว่าเขาจะปล่อยในวันไหนอย่างที่บอกกับทุกคนว่า ในฉากแรกในช่วงแรกๆเนาะที่พ่อโจเนี่ยไม่ได้เอาน้องมาเพราะว่าอาจจะมีในบทที่ทะลึ่งตึงตังแต่อันเนี้ยคือเป็นบทที่เหมาะสมกับน้องอาจจะเล่นเป็นน้องสาวอาจจะรับบทเป็นแบบว่าเป็นเด็กที่แบบว่าเป็น โหแก่นๆหน่อยพอเราได้ดูน้องแต่งตัวเรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งได้รับบทแก่นๆเฟี้ยวๆหน่อยใช่ไหมครับทุกคนแล้วน้องก็สมบทบาทมากๆเราดูแล้วเราขนลุกอะดูแววตาท่าทางสิวันนี้มิมเอามาให้ทุกคนเนี่ยดูกันแบบใกล้ๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งคือเก่งขนาดไหนครับทุกคนเนี่ยคือเก่งมากๆเลยนะอันนี้เราไม่ได้แบบว่า อวยจนเกินไปนะครับให้ทุกคนดูแบบอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะว่าสีตาท่าทางอุ๋งอิ๋งที่สื่ออารมณ์ออกมากับก้อยชลินีเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ สุดยอดมากๆแล้วก็เก่งมากๆนี่คือพรสวรรค์ที่แท้จริงนะครับแล้วก็หนึ่งเลยน้องสะสมประสบการณ์มาจากการถ่ายทำ MV การรับบท มาต่างๆหรือการที่แบบว่ามี eye contact กับ ในกล้องเนาะน้องผ่านรายการทีวีมาเยอะนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้น้องแบบว่า มีพื้นฐานในการแสดงนะครับทุกคนเก่งมากๆแล้วก็รอติดตามชมกันเลยสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งทำออกมาได้ดีแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนน้องเป็นธรรมชาติมากๆนี่คือการแสดงที่แบบเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ ชื่นชมจริงๆชื่นชมจริงๆนี่คืออุ๋งอิ๋งคนที่อยากจะเป็นดาวเด่นนะครับคนที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดาราเนาะทุกคนต้องเป็นแบบนี้จริงๆต้องชื่นชมน้องจริงแล้วน้องมีการพัฒนาฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาออกกำลังกายนะครับฝึกฝน อยู่เสมอ นะครับชื่นชมชื่นชมมากๆลูกสาวนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ลงคลิปไปเนาะสำหรับพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะโอ้โหตอนนี้คอมเมนต์ถล่มทลายขออุ้มอิ่มข่าวกระแสก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากมายจริงๆที่ support อุ้มอิ่มเนาะในการดูข่าวในการชมคลิปอุ้มอิ่มมาโดยเสมอมานะครับก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ